ไปที่จังหวัดนนทบุรีและไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเกี่ยวกับเรื่องของ การ กินยาชุด ไปซื้อยาชุดตามร้านขายยาตามอะไรอย่างเงี้ยเป็นยาชุดสำหรับกินซ่อมเส้นก็คือเอาไว้บำรุงเส้นนะครับเส้นใครขอดเส้นไม่ดีอะไรเงี้ยมันทำให้ปวดเมื่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วประกอบกับคนที่ทานยาเข้าไปเนี่ยเป็นความดันด้วยนะจึงเกิดอาการเขาเรียกว่าอาการช็อกต้องหามส่งโรงพยาบาลครับที่กำแพงเพชรครับท่านผู้ชม เพจดังกำแพงเพชรร้อง เรียนอะไรดีบอกไว้ที่นี่ นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาโพสต์เตือนภัยเกี่ยวกับคลิปเรื่องราวของสมาชิกเพจ นะครับเป็นอุทาหรณ์หลังคุณแม่ของน้องเนี่ยที่เขามาโพสต์เนี่ยไปซื้อยาชุดคลายเส้นที่ร้านแถวบ้าน ซึ่งหลังจากกินเข้าไปเนี่ยเกิดอาการเวียนหัวอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนหน้าซีดมือเท้าเย็น จนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาทันทีโดยเพจเนี่ยได้โพสต์ข้อความไว้หามส่งโรงพยาบาลด่วน หลังคุณแม่กินยาชุดคลายเส้นแล้วก็มีคลิปใต้โพสต์ครับ นะฮะ ผู้สื่อข่าว เห็นโพสต์ ก็เลยเดินทางไป สอบถามยังลูกสาวนะครับผู้ที่กินยาชุดนะครับ นะฮะ เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดในช่วงเย็นของวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมานะครับไม่กี่วันเนี่ยนะครับคุณแม่ของน้องเนี่ยนะครับอายุ 56 ปีเป็นชาวในพื้นที่ตำบลหมู่ที่ 13 ตำบลนัดคีอำเภอ เมืองกำแพงเพชรได้ไปซื้อยา เขาเรียกว่า ยาชุดซ่อมเส้นที่ร้านขายโชห่วยแถวบ้านนะ คุณแม่ของน้องเนี่ยมีอาการปวดหลังแล้วก็เลยไปกินยาไอชุดคลายเส้นแก้เส้นเนี่ยนะครับ ซึ่งหลังจากรับประทานไปแล้วก็มีอาการ นะครับยังไงอ่ะ มึนหัวอ้วกเวียนบ้านหมุนอ่อนเพลียไม่มีแรงคลื่นไส้อาเจียนหน้าซีด นะครับแล้วก็ความดันสูงเรื่อยๆเลยเกือบตายอ่ะนะฮะ นะครับจึง นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้ที่เพจ ดังของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ นะ ส่วนน้องเนี่ย ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะครับขณะที่สิบเอกประจักษ์กฤษสายทิพย์แอดมินกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรดีบอกไว้ที่นี่ ได้ออกมาพูดว่า ถึงกรณีเกี่ยวกับเรื่องของยา ชุดยาอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่ง แกออกมาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันนะฮะ
จากกรณีที่มีการนำเสนอเตือนภัยของเพจประเด็นเรื่องยาอันตรายนะครับ โดยประเด็นนี้ ทางสมาชิกเพจท่านหนึ่งได้ส่งเรื่องราว เข้ามาให้เพจช่วยนำเสนอเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่ยังซื้อยาชุดมารับประทานเองอยู่ นะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยทางคุณแม่ของเธอได้มีอาการปวดหลัง แล้วก็ซื้อยาชุดนี้มารับประทานนะครับ ซึ่งก็เป็น ซื้อมารับประทานเป็นครั้งแรกนะครับ โดยหลังจากรับประทานไปไม่นานครับ ก็เกิดอาการวิงเวียนศีรษะนะครับ หน้ามืด ตัวเย็นนะครับ แล้วก็อาเจียนนะครับ จึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ หลังจากที่แพทย์ให้การรักษาตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วครับ จึงอยากนำเรื่องนี้มาบอกเล่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ เตือนภัยถึงสมาชิกเพจทุกท่าน รวมถึงประชาชนโดยทั่วไปครับ ว่าการรับประทานยา ที่ไม่มีที่มาที่ไป นะครับ เป็นอันตรายอย่างมาก นะครับ โชคดีที่เคสนี้คุณแม่ของเธอได้ รับการรักษาทันนะครับ ถ้า หากว่าไม่ได้รับการรักษาทันอาจจะเกิดการสูญเสียก็ได้นะครับ ที่ผ่านมาเพจกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่นะครับ ได้นำเสนอเรื่องราวในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นยาชุดยาซ่อมเส้นนะครับ ที่เป็นที่นิยมของผู้สูงอายุ นะครับนำเสนอผ่านเพจถึงอันตรายมาแล้วนะครับ หลายครั้ง โดยครั้งนี้ก็จะขอนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่ายาชุดพวกนี้เป็นยาอันตรายนะครับ ส่วนมากจะผสมสารสเตียรอยด์ เมื่อกินเข้าไปอาจจะรู้สึกหายปวดโดยทันทีนะครับ แต่มันจะส่งผลกระทบนะครับ มีอาการข้างเคียงในภายหลังแน่นอน นะครับ ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่กำกับดูแลในเรื่องนี้ นะครับ ช่วยกวดขันไม่ให้ยาพวกนี้นะครับ แพร่ระบาดไปในชุมชนตามร้านค้าโชห่วย ตามร้านค้าต่างๆนะครับ
ก็อยากจะฝากเตือนภัยเกี่ยวกับ พี่น้องประชาชนที่ชอบทานยาชุด แถวบ้าน นะครับไม่ไปร้านขายยามันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับเกือบเสียชีวิตไปนะฮะ นะ